ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมทาง Facebook ของชิดภูพานนะครับ มา ชมการแข่งขันตะกร้อเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับ วันนี้ก็สัญจรมาที่สนามศรีนครินทร์64 นะครับ มาชมเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานจากเมียนมาบางโฉลงนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทีมงานจากพุทธมณฑลสาย3นะครับน้องแซกกับน้องบุ๊ทสาย3นะครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์ได้ทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงต้นเกมสกอร์เสมอกันอยู่ที่3-3นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางด้านของน้องแซกกับน้องบุ๊ทนะครับได้เสิร์ฟนะครับ ประมาณนี้เขาก็มีเกมเสิร์ฟอยู่ที่ลูกปั่นนะครับไม่ใส่รองเท้าสไตล์ของเมียนมานะครับ แต้มนะครับ3-3นะครับเกมเสิร์ฟน้องแซกเสิร์ฟจี้มานะครับพม่าบ่างโฉลงโอ้ยจังหวะการเขาทำคือลูกข้ามเขียว หรือว่าลูกข้ามฝ่าเท้านะครับเมียนมานี่เขาจะถนัดในเหลี่ยมฝ่าเท้านะครับ กระโดดถีบกระโดดเวอร์ได้ดีนะครับ แต้มนะครับยังอยู่ที่3-3นะครับเกมเสิร์ฟปั่นไปแล้วฮะหาทางนั้นน้องแซกเปิดบูทลำเลียงมาสวยนะครับแซกนี่การเข้าทำก็คือลูกเตะเต็มรอบนะครับ เตะหนักเตะแรงเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของแซกสาย3นะครับ หน้าเสื้อนี่เป็นฝั่งทางด้านของทีมงานของสาย3นี่จะดูดีกว่านะครับเพราะว่าประสบการณ์การเดินสายการผ่านเวทนี่จะดูดีกว่านะครับสำหรับน้องบุ๊ทกับน้องแซกนะครับ3-0โอ้ยลูกนี้หลังเท้ามานะครับ พลิกเน็ต เรียบร้อยนะครับหมดสิทธิ์รับสำหรับทางด้านของฝั่งเมียนมานะครับ พลิกขึ้นนำเป็น4-3แล้วนะครับ แต้มนะครับ4-3เกมเสิร์ฟของแซกสาย3ตัดยอดได้อีกหนึ่งแต้มหมูเสิร์ฟดีนะครับแซกสาย3นะครับ มีลูกน้ำหนัก เบาบ้างแรงบ้างนะครับ หนีออกไปเป็น5-3แล้วนะครับสวัสดีน้องรุ่งนะครับน้องรุ่ง รัชวิภานะครับทางด้านของน้องต้นอเงินนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณโกชิตนะครับสวัสดี พี่บานนะครับพี่บานปากน้ำนะครับคุณ อนุมัตินะครับเข้ามารับชมนะครับหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็ สกอร์เริ่มจะไหลเร็วนะครับ ชิงเกมเสิร์ฟกันนะครับ5-3แซกโอ้ยเสิร์ฟจังหวะนี้กะจะพลิกเน็ตอีกนะครับสวัสดีพี่ปานนะครับพี่ปานปราสาทสายฟ้าเข้ามารับชมนะครับสวัสดีทางด้านของน้อง เตี้ยกิหมูด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ3-5นะครับเสิร์ฟไล่หน้าขวาไปหาบูธนะครับลำเลียงมาสวยนะครับ หมดสิทธิ์รับนะครับเตะดีนะครับน้องแซกนะครับ สวัสดีทางด้านของน้องแบงค์เจษฎาพรนะครับสวัสดีทางด้านของน้องโบแฟด3ด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีทางด้านของน้องเอกโอ้เสิร์ฟดีนะครับมาอีกหนึ่งแต้มสำหรับแซกสาย3นะครับกดเต็มข้อพลิกเน็ตลงอีกแล้วนะครับ ฉีกหนีออกไปเป็น6-3สำหรับทางด้านของทีมงานสาย3นะครับ แต้มนะครับ6-3แซก ตัดมาลูกนี้เบานะครับ สวัสดีทางด้านของน้องเอกนะครับเอกพงษ์จันร้อยเอ็ดนะครับเข้ามารับชมนะครับ3-6นะครับเกมเสิร์ฟของเมียนมาบ่างโฉลงโอ้โห พลิกหัวเน็ตออกนะครับฉลับออกนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อยินดีต้อนรับนะครับ40ท่านแล้วนะครับเข้ามารับชมทาง เฟซของชิดผู้พันนะครับครับผมสวัสดีคุณนายน้อยนะครับเข้ามารับชมทักทายเข้ามานะครับโอ้ลูกนี้หมดสิรับนะครับ เสิร์ฟตัดลงขวาสุดของฝั่งเมียนมาเสื้อดำนะครับ หนีออกไปเป็น7-3เลยนะครับ FC จากภูเก็ตครับพี่นะครับครับผมนะครับ ก็ สกอร์ค่อนข้างจะไหลเร็วเหมือนกันนะครับ แต้มนะครับ7-3เกมเสิร์ฟของแซกสาย3มาหาพม่าเสื้อดำนะครับลำเลียงไปกระทืบนะครับขออภัยที่ไม่ได้ เอ่ยชื่อของฝั่งเมียนมานะครับไม่ได้สอบถามนะครับ แจ้งมาว่าเดินสายมาจากบ่างโฉลงนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับ3-7นะครับเกมเสิร์ฟปั่นไป ใส่น้ำหนักไปไม่ข้ามนะครับเสิร์ฟไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับฝั่งนี้นะครับ แต่นะครับ7-3แซกสาย3ได้เสิร์ฟนะครับจี้มาหาเมียนมานะครับเบอร์1เสื้อดำขย่ำเข้าไปเรียบร้อยนะครับเบอร์1กับเบอร์2นะครับเสื้อดำเสื้อขาวนะครับฝั่งนี้นะครับ เมงการาบานะครับเข้ามารับชมนะครับชาวเมียนมาทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทั้งนั้นน้องหานนะครับสวัสดีพี่วิทย์บันเดือด้วยนะครับ3-5นะครับปั่นไปนะครับลูกนี้ออกอีกแล้วนะครับเกมเสิร์ฟฝั่งเมียนมานี่ไม่ช่วยค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ คู่เอกไผ่ครับแอดนะครับสวัสดีคุณไพรุ่นนะครับ FC จากดินแดงครับนะครับน้องหานนะครับเอาละฮะ ยกหัวล้น ฝั่งโน้นก็เช็ค ได้นะครับน้องบูธนะครับตักหลังเท้าแล้วก็โดดเวอร์ได้นะครับ สวัสดีคุณอดิพงศ์นะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณ ช่างวีบ้านช่างนะครับ ปานาวานาหมายถึงอะไรเนาะ <laughs> ครับผมก็ทักทายนะครับสำหรับชาวเมียนมาที่เข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับ3-8นะครับ ปั่นไปไล่เส้นหน้าซ้ายแซกยังเปิดได้อยู่บูทยกสูงไม้สวยนะครับกระโดดป่านหายนะครับ สวัสดีทางด้านของคุณนิรันดร์ทับวงนะครับเข้ามารับชมสวัสดีอาจารย์วิรัตด้วยนะครับอาจารย์วิรัตสุวศรีนะครับเข้ามารับชมนะครับตัดยอดไปนะครับเมียนมาลากเข้าไป ไปไหนโอ้ปลายมะขามเทศนะครับจังหวะนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ FC แซกบูสู้ๆครับนะครับ อาจารย์วิรัตนะครับ
อยากเจอแอดมินอ่ะ
พี่ก้อง เหลี่ยมไหนดีพี่ก้อง พี่ก้องเหลี่ยมไหนดี <laughs> สวัสดีคุณวิเชียรอินทวันนะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณ พรชัยสิมมานะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับรับชมจากสกลนครภาพเสียงชัดเจนนะครับครับผมนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางด้านสาย3ได้เสิร์ฟนะครับ9-3นะครับห่างแล้วนะครับสกอร์ สวัสดีครับเอสศรีสะเกษชัดเจนครับผมนะครับครับผมสวัสดีคุณ อัมพันธ์พันสคามนะครับเข้ามารับชมนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับเอาละครับจังหวะนี้กดไม่เหลือนะครับ สวัสดีทางด้านของพี่มนต์ของห้าด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับคุณวัชระหมายชนะนะครับเข้ามารับชมนะครับ หลายๆท่านทางเฟซของชิดผู้พันนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่สนาม ศรีนครินทร์64นะครับจัดกลางสัปดาห์นะครับ9-3นะครับเสิร์ฟพุ่งมานะครับยังได้อยู่ไหลไปต่ำนิดนึง เปไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น10-3แล้วนะครับ แชร์เป็นกำลังใจให้ครับนะครับครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทางด้านอาจารย์วิรัตนะครับ แต้มนะครับ10-3มานะฮะพม่าเปิดบล็อกเดียวลำเลียงกระทืบแล้วนะครับ เตะหลังเท้านี่เขาเตะไม่แม่นนะครับ ถ้าข้ามเขียวนี่เขาเล่นชัวร์นะครับ แต่ว่าจังหวะการ control นี่ เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีนี่จะ control ลูกยากนะครับ ยิ่งถ้าเสิร์ฟลงขาเขานี่เขารับไม่ค่อยแม่นนะครับ เอ้าโอ้ยเสิร์ฟสไตล์ไหนนะครับจังหวะนี้นะครับไม่ข้ามนะครับ ขอบคุณแอมมินชิดมากครับไลค์ให้ได้ชมครับผมนะครับ โอ้โหจังหวะนี้รับมีกระชอกนะครับล้นไปแซก ยกให้น้องบุ๊ทแล้วนะครับบุ๊ทยังไงเอ่ยได้แต้มนะครับ ตัวยกเข้ามาทำตัวทำเข้ามายกแล้วนะครับ ขยับหนีออกไปเป็น11-3นะครับ แต้มนะครับ11-3เอาละครับบุ๊ทงัดสูตรไหนมาเอ่ยจังหวะนี้พม่าบอกว่าสบายกระทืบหายนะครับโอ้ไปเล่นสไตล์เมียนมาเขาบอกว่าไม่ได้ผลไม่ได้ผลนะครับ <laughs> แชร์ไป5กลุ่มแต่ก็ ให้ครับนะครับครับผมนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่แชร์ให้นะครับ เอาละฮะปั่นหูนะครับจังหวะนี้แซกลากเล่นเองเลยนะเอ้าน้องวุฒิไปตีลังกาอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับโอ้ มีการหลอกด้วยนะครับวันนี้ทางด้านของพี่กบคลองตันนะครับเข้ามารับชมนะครับคุณยศกรนะครับ แต่นะครับ11-3ทางด้านของแซกจี้มานะครับเมียนมาไหลหัวเข้าไปพอได้นะครับกระทืบไปโดนแซกเกี่ยวได้ไหลเข้ามาบูทสาย3หวดเต็มข้อไม่เหลือนะครับ ขึ้นแทนไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ เอ้ายังไงเกมไปแล้วโอ้เกมอยู่ที่12แต้มนะครับ ขออภัยทาง FC ด้วยนะครับ <laughs> เกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฝั่งทาง สาย3เอาชนะเมียนมาไปได้นะครับยังขาดรอยนะครับก็ขออนุญาตนะครับตัดไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเข้ามารับชม ในคู่ต่อไปเป็นถ้าเป็นคู่ที่น่าสนใจแอดมินไลฟ์สดให้ชมนะครับ สวัสดีนะครับ